เอาเอา เอา วิ่งจนอื้อแตกเลยนี่ ดูใครไม่ให้ดู ดู โอ้ย โอ้ย
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
ดู พี่หลอดก็พอพี่หลอดนะใครแม่ดู มาแล้วพี่หลอด โอ้ นักเลง นักเลงนะใครแม่ ดู ดูนักเลงบน ดูนักเลงบน ดู โอ้ โอ้ย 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 ดูดู ดู พี่หลอดก็อยากเล่นด้วย เอา เอาพี่หลอด พี่หลอดสู้สู้ พี่จู ดูดู อุ้ยอุ้ย ลดความอ้วนไปในตัว โอ้ยโอ้ย ลดความอ้วนไปในตัว อุ้ยอุ้ยถอยตั้งหลักก่อน โอ้ยโอ้ยถอยตั้งหลักก่อน อุ้ย อุ้ยอุ้ย พี่หลอด พี่หลอดพาวิ่งออกกำลังกาย เอาเอา เอา เอา ผอมอุ้ยอุ้ยผอมแน่วันนี้ อุ้ยแม่เรียกแล้ว แม่เรียกแล้วยังยังไม่เข้าบ้านนะคะแม่ยัง ยังไม่เข้าบ้าน เอาเอา ออกกำลังกายเอา เอา ดูเอา โอ้ยดูสิ ดูดู เอาเอา ถอยตั้งหลักก่อน ตั้งหลักอีกรอบนึง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยกลัวจนอื้ออื้อแตกเลยนี่ วิ่งจนอื้อแตกเลยนี่ ดูใครแม่ดู ดูโอ้ย โอ้ย ยังยังไม่หยุดนะใครแม่ ยังไม่เลิกอีก ดู เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด โอ้ย โอ้ย โอ้ยดูดู เพื่อนเยอะเอาเอา เอา เอา เอาโอ้ย โอ้ยเขาขาอ่อนแล้ว ขาอ่อนแล้วใครแม่ ไปละ ดูดู ดูเอา พี่หลอดจะพา พี่หลอดจะพาลดความอ้วน ดู พี่หลอดนี่แบบกระโดดพลิ้วเลยนะคะแม่แม่ พี่หลอดทำไมวิ่งพลิ้วจังเลย ดู ดูพี่จู โอ้ยโอ้ย ไล่ไล่จับพี่หลอดไม่ทันเอาเอา เอาโอ้ย ดูดู ดูนะคะแม่ดู ทำไง จับก็จับไม่ทัน โอ้ยน้ำหนักลดหวบแล้วพี่หลอด มาให้หนูจับเธอ นู่นนู่น นู่น ดูดู ดู พี่หลอดก็แบบชอบหยอกเหลือเกินนะใครแม่ดู ดู ดู น้องจูหอบแล้วพี่หลอด ขาอ่อนแล้วพี่หลอด อุ้ยอุ้ยไปฟ้องแม่ก่อน ไปฟ้องก่อนเอา เอา เอาทำยังไงทีนี้ ดูนะใครแม่ดู อุ้ยอุ้ย อุ้ย เสร็จเขามีกันสองตัวเด้อ <laughs> ดูดู ยังโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฟาดงวงฟาดงาแล้วโอ้ย โอ้ยกระบะจะแตก ดูดู ไล่จับเขาไม่ทันแล้วก็โมโห เอาเอา เสร็จ ดูไป ดู เอาเอา สไลด์แล้ว เอา ออกเหนื่อยแล้วค่ะแม่ เหนื่อยแล้ว โอ้ยโอ้ย เหนื่อยแล้วบ่ลูก โอ้ย วิ่งไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทัน แขนขาอ่อนหมดแล้วหนูหนูเหนื่อยแล้ว โอ้ยหนูวิ่งไล่เขาไม่ทันวะลูกโอ้ยดูดู ไปเข้าบ้านเร็ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาออกกำลังกายกับพี่หลอดใหม่เร็ว ดู ออกกำลังกายตอนเย็นนะคะดู ป้าป้าเข้าบ้านเร็วป้า ไปเร็ว ดู <laughs> โอ้ยไม้ดีใส่ตัวเองหรอกลูกเอ๋ย ดู เหนื่อยขนาดนั้นเลย โอ้ย เมื่อยวะลูก เผาผลาญไขมันไปเท่าไหร่เนี่ยฮะ ดู วิ่งจนเหนื่อยค่ะแม่ ไม่มีแรง ป้าเข้าบ้านแล้วพอแล้ว ป้าเร็วเร็ว ดู ผอมลงมานิดนึง <laughs> น้ำหนักลงกี่ขีดนี่ขีดเดียว น้ำหนักลงขีดเดียวนะคะแม่แม่ โอ้ย